อาเจ้า ยิ้มเก่งค่ะ สิบสามกุมภาแล้วค่ะ น้องอายุจะสามเดือนครึ่งแล้ว พรุ่งนี้ก็สามเดือนครึ่งแล้ว หาวหาว น้องตื่นมาแล้วก็ไม่ยอมนอนต่อ ก็เลยอุ้มมานอนเล่นบนตักค่ะ โบนัส เก่งด้วยนะเช้านี้ หล่นละหล่นละหล่นละหล่น อืม คุยดิคะ คุยดิ ชอบทำเสียงอย่างเมื่อกี้ค่ะ เอ๋บ๊ายบาย